3 สาเหตุนะคะที่ทำให้เราเนี่ยท้องอืดแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการกระเพาะลำไส้แปรปรวน กระทั่งเกิดอาการที่แบบว่าเรอขึ้นมานะซึ่งอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องบวมพวกนี้ มันเป็นปัญหาถึงขนาดบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจก็มีเนาะวันนี้นะคะเนี่ยจะมาเล่าซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของอาการท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็พูดถึงสาเหตุให้ทุกคนฟังว่ามันมีมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างและวิธีการแก้ไขรวมถึงสารสกัดที่เราควรจะเลือกใช้นะคะเพื่อจะจัดการปัญหานี้ให้หมดสิ้นไป กันเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะมารู้กันก่อนว่าอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องบวมเนี่ยเนาะ สาเหตุจริงๆเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เกิดก็มีนะ เป็นตั้งแต่เกิดเรานึกถึงเด็กเด็กที่เขาเกิดมาปุ๊บแล้วเขาก็มีอาการที่ ท้องอืด ออกออกมาเนาะแล้วก็เลอออกมาอย่างเงี้ยเป็นออกออกมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเขากิน เขาเรียกว่าพอกินนมวัวเข้าไปแล้วเขาไม่ย่อยอันนั้นน่ะคือเกิดจากการที่ร่างกายบกพร่องมาตั้งแต่แรกค่ะคือบกพร่องในระบบของการย่อยทีนี้พอร่างกายบกพร่องมาก่อนนะคะแล้วพอบกพร่องปุ๊บ แล้วไม่มีการจัดการแก้ไขเนาะ ร่างกายเนี่ยก็จะค่อยๆสูญเสียระบบของจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบของการดูดซึมการย่อยตรงจุดนั้นเขาเรียกว่าโปรไบโอติกค่ะถ้ากลุ่มโปรไบโอติกจุลินทรีย์พวกนี้ที่ดูแลระบบการดูดซึมการย่อยการ ขับของเสียหรือว่าการขับถ่ายพวกนี้เนาะ สูญเสียระบบนะคะ แรกๆก็ไม่เป็นไรทุกคนเวลาที่ยังอายุน้อยๆอายุเด็กๆอยู่ตอนที่ยังเด็กๆเนี่ยกินยาลดกรดกินยาอะไรต่างๆแป๊บเดียวก็จะดีขึ้นแล้วแต่มันเป็นการเขาเรียกว่าสะสมพิษไว้ต่อเนื่องค่ะ คือถ้าเราไม่แก้ไขที่ต้นตอไปเลยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาในช่วงโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะหรือผู้ชายก็ตามทีพอเริ่มอายุเข้าสู่วัยทองวัยทองเนี่ยเริ่มต้นก็ ใกล้ๆ40นะแต่บางคนก็เป็นเร็วกว่านั้นเนาะความหมายของคำว่าวัยทองจริงๆเนี่ยนะคะ พูดกันตามตรงก็คือวัยที่ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแล้ว คำว่าผ่านศึกเหนือเสือใต้ตรงนี้คือมีการใช้ร่างกายที่สมบุกสมบันเนาะใช้ร่างกายเกินไปเยอะมากเลยค่ะและต้นทุนจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยนะคะเจ็บป่วยเนี่ยมาจากหลักการเดียวกันค่ะ หลักการนั้นก็คือหลักการสูญเสียระบบอัตโนมัติซึ่งตัวที่จะทำลายระบบอัตโนมัติของเราได้เนี่ย ก็คือตัวอนุมูลอิสระ ปกติอนุมูลอิสระเนี่ยทำลายไม่ได้นะคะ แต่เขาเกิดขึ้นมาทุกวันทุกวันตลอดเวลา แล้วบังเอิญว่าเขาเกิดขึ้นแล้วเขามีมากเกิน จนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถที่จะก่อตัวเป็นสนิมนะ oxidative stress เนี่ยพอสามารถก่อตัวแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จึงเป็นต้นตอของการที่จะทำให้สูญเสียระบบอัตโนมัติ ถ้าพูดในมุมของ ตัวระบบการย่อย การดูดซึม การขับถ่ายออกไปแบบนี้เนาะก็คือ ในระบบของลำไส้กระเพาะพวกนั้นนะคะ ก็คือสูญเสียระบบอัตโนมัติ ทีนี้เวลาการสูญเสียระบบอัตโนมัติเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้สูญเสียอันที่หนึ่งก็คือ คนที่มีความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดและเด็กคนไหนที่ย่อยนมวัวไม่ได้ บางคนเนี่ยจะแพ้อาหารบางอย่างก็ย่อยไม่ได้ มันก็มีการสะสมสะสมมาเรื่อยๆ ทีนี้ระบบของชีวิตเนาะ พอเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ย จะเป็นผู้ชนะศึก คำว่าชนะศึกในที่นี้นะคะก็คือว่าไม่ว่าจะมีเชื้อไวรัส เชื้อเซลล์ผิดปกติ เซลล์มะเร็ง หรือมีสารพิษ มีเชื้อก่อโรค ถ้าในร่างกายของเรามีจำนวนจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีมากๆเนี่ย โอกาสที่เราจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยมีอยู่สูงมากเลยค่ะ ในตอนที่ยังเป็นเด็กๆเนี่ยร่างกายก็ยังสามารถที่จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะแต่พอวันหนึ่ง ที่ร่างกายเนี่ยเริ่มที่จะสูญเสียระบบอัตโนมัติ ซึ่งการสูญเสียระบบอัตโนมัติเนี่ยเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า อย่างกรณีการเป็นมะเร็งเนาะมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นเท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะคะ ใช้เวลา 10 ปี หรือเร็วมากก็ 7 ปี เท่าเม็ดถั่วเขียว แล้วเวลาการเกิดมะเร็งเนี่ย จะเกิดจากเซลล์เซลล์เดียวก่อนค่ะ เริ่มมีปัญหาจากเซลล์เซลล์เดียวที่เรามองด้วยตาไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่ง เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยไม่ได้มานั่งใส่ใจนะว่า มันจะมีปัญหาอะไร ทุกคนก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ทีนี้คนที่ มีประสบการณ์นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของสุขภาพมาอย่างโชคโชนเลย คำว่ามีประสบการณ์ในที่นี้ก็คือว่า เมื่อวันหนึ่งที่เราไม่ยอม พลิกสถานการณ์ให้เราเนี่ยเป็นฝั่งผู้ชนะคำว่าเป็นฝั่งผู้ชนะในที่นี้ก็คือว่า ไม่ว่าจะเกิดเชื้อไวรัส ไม่ว่าจะเป็นสารพิษสารเคมีคำว่าฝั่งผู้ชนะเนี่ยคือร่างกายเราต้องมีระบบในการจัดการพิษค่ะ ระบบในการระเบิดเซลล์มะเร็งเนาะระบบในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสเนาะระบบในการที่ทำให้ร่างกายทำงานตรงตามระบบ แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถกู้ระบบอัตโนมัติ ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายมีระบบนี้มาตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กๆนะคะ เพราะถ้าเราไม่มีระบบนี้ทุกคนจะเป็นมะเร็งกันทั้งหมด แล้วทุกคนจะเป็นโรค เจอ เชื้อไวรัสเชื้อหวัดอะไรก็จะป่วยบางคนก็ติดเชื้อก็ตายไปอย่างเงี้ยเนาะ แต่บังเอิญว่ามนุษย์จะมีระบบอัตโนมัติตัวเนี้ยซึ่งระบบอัตโนมัติตัวเนี้ยมันคือระบบที่ ดูแล ตับของเรานะตับเนี่ยจะมีกระบวนการบริหารจัดการตัวเองเนาะต่อมไทมัสของเราเนี่ยนะคะตอนเราเกิดมาเนี่ยจะเป็นแหล่งที่ผลิตเขาเรียกว่า เซลล์แมคโครฟาจเนาะเซลล์ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยผลิตที่ต่อมไทมัสพอโตไปต่อมนี้ก็อาจจะฝ่อเล็กลงหรือบางคนมีปัญหาต้องไปตัดทิ้งแต่ตับเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งศูนย์รวมในการที่จะผลิตสารที่ว่าต้านพิษ ผลิตเอนไซม์กลูตาไทโอนนะคะ ผลิตเอนไซม์ SOD เนาะผลิตเอนไซม์แคตาเลสทั้งหมดเอนไซม์ที่พูดมาเนี่ยคือเอนไซม์ในการที่จะจัดการเชื้อแปลกปลอมเชื้อเซลล์มะเร็งเชื้อใดๆต่างๆ ทั้งหมดทั้งปวงอันเนี้ยทั้งหมดเลยทีนี้ไปเกี่ยวอะไรกับท้องอืดท้องเฟ้อล่ะเวลาที่ระบบ ตับมีปัญหาเนาะ ระบบอัตโนมัติเหล่านี้มีปัญหาปุ๊บมันก็จะเดือดร้อนไปถึงลำไส้กระเพาะทุกคนเพราะระบบการถ่ายเทของเสียทำงานไม่ดีแล้วอย่างนี้เนาะมันก็เกิดการพิษตกค้างนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีจุลินทรีย์ตัวที่ดีน้อยซึ่งปัจจัย3ปัจจัยที่ทำให้เราสูญเสียระบบ การทำงานของร่างกายมีจุลินทรีย์ตัวที่ดีลดลงเนี่ยหนึ่งเลยก็คือความบกพร่องมาตั้งแต่เกิดอย่างที่บอกแล้วคนที่แพ้ท้องอืดแพ้นมวัวภูมิแพ้อาหารแฝง คนที่กินแพ้แล้วก็ยังอยากจะชนะก็กินกินกินไป แต่ไม่ชนะแล้วก็สะสมเป็นความแพ้เนาะ อันที่สอง คือจากโรคประจำตัวเมื่อพอแพ้แล้วบางคนพอเป็นโรคประจำตัวเนี่ยจะทำให้เกิดระบบการสูญเสีย โปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ตัวที่ดีในร่างกายของเรานะคะ ซึ่ง โรคอะไรบ้างล่ะจริงๆแล้วมันทุกโรคแหละ คำว่าทุกโรคก็คือตั้งแต่เบาหวานมะเร็ง โรค ที่ต้องใช้ยาต้องกินยาเนาะโดยเฉพาะกลุ่มยาปฏิชีวนะใครก็ตามที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกินยาลดกรดยาแก้กระเพาะ ยา อะไรที่เกี่ยวกับ ไป เกี่ยวกับแก้ปวดท้องแก้ลดกรดกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่านิวเคลียร์ไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวโปรไบโอติกอะค่ะซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยเขาเป็นจุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนาะเจ้าถิ่น อยู่กันมานมนานเพื่อจะช่วยเหลือร่างกายแต่ทีเนี้ย การที่กินยาเคมีเยอะๆกินอาหารที่เป็นอาหารฝั่งเนื้อสัตว์มากๆซึ่งเนื้อสัตว์ในปัจจุบันเนี้ยถ้าเราหาข้อมูลเราจะรู้เลยว่ากว่าที่เราจะได้กินหมูสัก ก้อนหนึ่งนะคะมันต้องผ่านกระบวนการใส่สารเคมีเนี่ย หลายขั้นตอนมากเลยเนาะ ทีนี้พอเราจะได้โปรตีนสัก หน่อยนึงเราก็จะได้สารพิษปนมาด้วย เวลาเรากินเราก็จึงต้องฉลาดในการกินนะคะ เขาก็มีสูตรว่ากินผักให้ได้ครึ่งนึง แล้วกิน โปรตีนก็ให้เป็นโปรตีนที่มาจากธรรมชาติ อย่าเป็นโปรตีนแปรรูปเนาะ อันเนี้ยถ้าเราทำตรงระบบมันจะไม่มีปัญหา แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะคะ 1 ร่างกายบกพร่องเนาะ 2 ป่วยเป็นโรค พอป่วยเป็นโรคปุ๊บใช้ยาเคมีปั๊บ แล้วก็สะสมมา ทำให้ร่างกายสูญเสียระบบมาเรื่อยๆ พอสูญเสียระบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆพออายุมากขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทอง ผู้ชายวัยทอง ก็จะเริ่มมีอาการสูญเสียระบบและ ซึ่งท้องอืดเนี่ย มันมาจากการสูญเสียระบบค่ะ ไอ้การพอสูญเสียระบบปุ๊บ ทีเนี้ยเวลาเคี้ยวไม่ละเอียดเนาะ เคี้ยวไม่ละเอียด หรือว่าชอบดื่มน้ำกินไปดื่มน้ำไป หรือว่า กินไปก็พูดไปลมเข้าปากท้องอืดท้องเฟ้อ แต่จริงๆแล้วมันมาจากการสูญเสียระบบอัตโนมัติ ซึ่งตัวที่ดูแลระบบการย่อยการดูดซึมที่ท้องจะไม่อืดร่างกายจะไม่รวน คือจุลินทรีย์กลุ่มโปรไบโอติกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบกู้ระบบจุลินทรีย์กลุ่มนี้ ให้กลับฟื้นคืนมาเนี่ย โอกาสที่เราจะมีอาการ ท้องอืดเดี๋ยวก็แน่นท้องอีกแล้ว เดี๋ยวแน่นจุกก็คิดว่าหุยจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ โรคหัวใจหรือเปล่าใจเต้นวิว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 ความจริงไม่ใช่ลมมันตีขึ้นมาพอลมตีขึ้นมาก็จุกก็แน่น อันนี้คือสาเหตุทั้งหมดทั้งปวง ที่ผ่านมานะคะให้เราเช็คตัวเองนะว่าใครก็ตามที่กินยามาโดยตลอดแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้กินพวกผักใยอะไรเยอะแยะแทบจะไม่ได้กินผักเลยกินแต่วิญญาณผักนี้เนาะ เกี่ยวกับพวกสารสกัดที่เป็นใยอาหารก็ไม่ค่อยได้กินแล้วพอวันหนึ่งสมมติป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยจะมีปัญหาท้องอืดบางคนมีปัญหาภาวะเขาเรียกว่าอะไรนะแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างกินถั่วแล้วก็ท้องบวมย่อยยากอันนี้มันเกิดจากโปรไบโอติกที่สูญเสียระบบการทำงานค่ะ วิธีการแก้ทำยังไงล่ะทีนี้เรารู้แล้วเนาะว่าอ๋อนี่แหละมันคือสาเหตุวิธีการแก้ทุกคนตั้งสติก่อนนะคะว่าเวลาที่อย่างที่เนทเคยบอกว่าโรคบางโรคเนี่ยมันสะสมมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ บางโรคเนี่ยเหมือนมะเร็งอย่างเงี้ยเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยใช้เวลา10 ปี 7 ปี กว่าจะได้เท่าเม็ดถั่วเขียวอย่างเงี้ย มันเกิดมาจากเซลล์เล็กๆ7 ปี 10 ปีนะคะไอ้ระบบการสูญเสียโปรไบโอติกก็เช่นเดียวกันค่ะมันเกิดขึ้นมันเนิ่นนานแล้วเพียงแต่มันมาแสดงผลตอนช่วงที่ร่างกายเนี่ยอ่อนแออย่างเช่นมาช่วงวัยทองเนาะวัยทองคือ วัยที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเหมือนกับแหนบงอล้อคดเครื่องมันจะรวนไปหมดเลยค่ะแล้วคนไหนก็ตามที่ไม่ได้มีการเขาเรียกว่า สะสม พลังงานของร่างกายเอาไว้อย่างดีเนาะ การสะสมพลังงานของร่างกายมันก็เหมือนกับเราสะสมเงินทองอะทุกคนมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเขาบอกว่าเราไม่สามารถจะ จนตอนแก่ได้ เรามีความสามารถจะจนตอนอายุน้อยได้นะแต่แก่จนไม่ได้เช่นเดียวกันร่างกายของเราอะ เราไม่สามารถที่จะป่วยตอนแก่ได้นะทุกคนเพราะอะไรเพราะตอนแก่คือ ระบบภูมิต้านทานระบบช่วยเหลือร่างกายพลังงานเนี่ยมันถูกลดทอนลงไปเนาะ ถูกลดทอนจากยาจากพฤติกรรม จากวิถีการดำเนินชีวิตจากใจจากความเชื่อจากความคิด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่รีบกู้คืนระบบสมดุลของร่างกายกลับคืนมาแล้วเราแก่มันจะเป็นอะไรที่ มันแก้ไขลำบากมากถ้าเทียบกับตอนเด็กนึกถึงเนาะเวลาเป็นเด็กป่วยไม่กี่ทีแป๊บเดียวก็หายแล้วเพราะว่าต้นทุนของเรายังมีอยู่ในไงคะคำว่าต้นทุนก็คือร่างกายเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเนาะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟถ้ามันสมดุลสมดุลกันดีมันไม่บิดเบี้ยวไปอะไรมากเกินไปแบบนี้เราก็จะไม่สูญเสียระบบทีนี้วิธีการแก้ นะคะให้ทุกคนเช็คตัวเองนะว่าเรา สิ่งที่สำคัญคือต้องรู้ตัวเองว่าเราอยู่ในระบบไหนเพราะมันจะมีหลายๆคนเนี่ย ดื่มน้ำผักกินลิตรเย็นมากๆมากๆมากๆก็จะเกิดอาการท้องอืด ถ่ายเองไม่ได้ต้องสวนอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาเรียกว่ามันเย็นเกินไปแล้วจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยต้องมีความสมดุลและยิ่งพอเราอายุเยอะนะทุกคนเราต้องการความอบอุ่นก็คือสมุนไพรเนาะ ตัวสมุนไพรเนี่ยสำคัญ หลักการในการที่เราจะเรียนรู้ระบบสูตรอาหารการกินนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินนะทุกคนแต่เราต้องเรียนรู้แล้วที่จะบอกให้ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเวลา เข้าใจว่า อยากจะกินน้ำผักเนาะคนที่ท้องอืดคนที่เป็นอะไรเกี่ยวกับท้องอืดอะไรพวกนี้หยุดกินเลยนะคะพวกน้ำผัก ไม่ต้องกินน้ำผักไม่ต้องกินอะไรที่เป็นน้ำแล้วมีผักแล้วปั่น แต่ถ้าอยากจะกินผักก็เคี้ยวกินเลยนะคะแล้วก็เช็คตัวเองในเรื่องของมือเท้าเย็นถ้ามือและเท้าเย็นเมื่อไหร่นะนั่นแปลว่าร่างกายเนี่ยสูญเสียสมดุลอีกแล้ว สูญเสียระบบพออายุเยอะหรือไม่เยอะหรือเป็นโรคอะไรถ้ามือเท้าเย็นเนี่ย แปลว่าร่างกายขาดธาตุไฟขาดพลังงานค่ะ ใครที่ทานตัว สมุนไพรร้อนอยู่เนาะจะเป็นเนิร์ฟ2เนิร์ฟ1ฮอทอนพวกนี้สามารถจะเติมเข้าไปได้มากกว่าเดิมนะคะทุกคนถ้าอยู่ในกลุ่มใช้สารสกัดพวกนี้เนาะกับอีกแบบหนึ่งถ้าต้องการที่จะกู้ระบบกลไกอัตโนมัติกลับคืนมาเนี่ยใช้ตัวโปรไบโอติกค่ะซึ่งโปรไบโอเนาะโปรไบโอตัวนี้จะเป็นตัว activate ระบบดูดซึม ระบบการย่อยการดูดซึมและการขับถ่ายนะคะ แก้ปัญหาท้องอืดท้องบวม ลำไส้แปรปรวน ถ้าใครใช้ตรงนี้อยู่ใช้ต่อไปหรือใครใช้เกลือดำเกลือดำนี่ก็ช่วยได้นะคะทุกคนแต่ถ้าไม่ใช้ถ้าทุกคนไม่ใช้เราไม่ได้มีงบประมาณจะมาซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกคุณเนะ เราก็สามารถจะเช็ค ถ้ามือเท้าเย็น เราทำไง เราต้องไปหาน้ำอุ่นมาทานทุกคนดื่มน้ำอุ่นดื่มน้ำขิง หาพริกไทยมากินนะ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ สม่ำเสมอและเวลาการกินเนี่ยให้เน้นสมุนไพร ให้ได้มาก กินแล้วช่วยขับลมถ้าเริ่มท้องอืดปุ๊บนั่นแปลว่าเราเริ่มกินผิดแล้วเพราะพอเริ่มอายุเยอะมานะคะทุกคน มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราการเคี้ยวนะบางทีมันก็จะเคี้ยวไม่ทันเคี้ยวไม่ละเอียดใช้วิธีปั่นแต่เวลาปั่นเนี่ยการกินสำหรับคนท้องอืดท้องเฟ้อแล้วต้องการให้หายเนี่ยให้เรากินธาตุดินคำว่าธาตุดินเนี่ยคือกินอย่ากินน้ำปั่นนะเนาะธาตุดินก็อย่างเช่นเราจะทำซุปแต่ว่าเราก็มีสมุนไพรใส่เข้าไปหรือเอาที่สบายๆขี้เกียจมานั่งทำซุป หัวมันมันต้มนะมันนึ่ง กล้วยต้มกล้วยนึ่งเนี่ยอันเนี้ยกินได้เลยนะคะแล้วสบายท้องด้วย ถ้าทุกคนสามารถกินได้ฟักทองเงี้ยก็กินได้เลยหรือการชง เขาเรียกว่าโปรตีนอุ่นๆ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ อันเนี้ยช่วยได้แล้วเนจะบอกแบบนี้ว่าการดูแลอาการท้องอืดท้องบวมท้องเฟ้อหาสมุนไพรที่ถูกกัน วันนี้เราถูกกับสมุนไพรอันไหน เราต้องไปใช้ซึ่งอย่างตัวนี้กินกระเทียมสดได้มาจากพี่สะใภ้ส่งมาจากลำปางเนาะกระเทียมออร์แกนิก กินแล้วดีมากเลยค่ะกระเทียมส่วนโปรไบโอติกเนี่ยนี่ก็ทานอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องโปรไบโอติกนิดนึงโปรไบโอติกเนี่ยทำให้เนสามารถขับถ่ายได้เองนะคะระบบถามว่าดีไหมดีขึ้นแต่ยังไม่ดี 100% เพราะเนจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าทุกคนอย่าไปคาดหวังว่าโอ้ยฉันกินอะไรสักอย่างหนึ่ง 2-3 กระปุกก็หาย มันครั้งแรกอ่ะมันจะรู้สึกดีแต่เดี๋ยวร่างกายมันก็จะเหมือน ร่างกายเนี่ยไอตัวจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีเขาก็ต้องการจะอยู่รอดเนาะเขาก็ยังไม่ balance กันนะคะเราก็ต้องอาศัยระยะเวลานะคะทุกคน เนี่ยการดูแลระบบท้องอืดท้องเฟ้อท้องบวมมันเหมือนคนดูแลคนเป็นมะเร็งเลยค่ะคนเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแป๊บๆจะหายนะทุกคนมันหายอยู่แล้วเนาะแต่เราอย่าไปเร่งผลถ้าเราทำเหตุตรงเนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าเราเร่งผลแล้วเราก็หวังว่า เพียงไม่กี่วันการดูแลสุขภาพคือการดูแลตลอดไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งที่เราทำได้และทำง่ายและทำได้ทุกวันทำได้ตลอดเวลานะคะ เพราะ การดูแลสุขภาพเนี่ยมันต้องดูแลตลอดเวลา แต่ถ้าเราดูแลตรงจุด ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยแต่ละเซลล์จะมีการผลัดเซลล์ใหม่ค่ะ เมื่อเราใส่สิ่งใหม่เข้าไปที่ดี เซลล์ที่เกิดใหม่ จะเป็นเซลล์ที่ฉลาด เซลล์ที่ดีเหมือนความคิดของเรา ถ้าเราเปลี่ยนความคิดนะ เราคิดดีตลอดเวลา แล้วเราไม่ติดคิดลบเนาะ ความคิดใหม่ๆที่เราสะสมไว้เหมือนกับเราเขาเรียกว่าสร้าง ปลูกสวนดอกไม้แพรพันธุ์นะ เราไม่เอาแบบพวกอะไรที่เป็นขยะมาใส่ในสวนของเรา เช่นเดียวกับความคิดเหมือนกับอาหารการกินค่ะ ถ้าเราไม่ให้อาหารกับจุลินทรีย์ตัวร้ายกับเชื้อโรคนะคะ เราให้แต่อาหารดีๆ เซลล์ทุกๆเซลล์อวัยวะทุกๆอวัยวะจะมีอายุของเขา ซึ่ง 7 ปีนะทุกคนร่างกายจะเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ เซลล์เก่าจะตายหมดเลยค่ะ เกิดมาจะเป็นเซลล์ใหม่หมด ทีนี้พอเซลล์ใหม่ที่เกิดใหม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เราให้อาหารเซลล์เป็นยังไง คุณภาพของเซลล์ก็เป็นอย่างนั้น เหมือนคนที่ ฝึกเปลี่ยนความคิดอะ ถ้าสมมุติวันนี้ไม่มีการฝึก 7 ปีเป็นยังไง 7 ปีก็เป็นอย่างนั้น อันนี้คือหัวใจสำคัญ สรุปนะคะ คนที่ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องบวม ลำไส้บวม เน้นฤทธิ์ร้อนนะ ดื่มน้ำอุ่น เทคนิคนะ ถ้าใครไม่ได้ทานโปรไบโอติก น้ำขิงเนี่ยดีค่ะ ตอนเช้าดื่มน้ำขิงสัก3คือเนใช้ขิงแก่ขิงสดนะ อย่าไปใช้ขิงที่เขาหั่นมาแล้วนะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในน้ำร้อนแล้วก็ดื่ม ตอนเช้าบางทีเนดื่มน้ำขิง3แก้ว ช่วงหลังๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็แทบไม่ค่อยได้ปั่นน้ำผัก เพราะมันเป็นอย่างนี้ทุกคน ร่างกายของเราเนี่ยจะไม่คงที่คงวานะคะ เขาจะปรับไปตามสภาพของเขาเนาะ เราต้องเช็คตัวเองเป็นค่ะ เราต้องรู้ว่าเมื่อมือเท้าเย็นเมื่อไหร่ เราต้องใส่ความร้อนเข้าไป เท้าเย็นใส่ถุงเท้านะคะ ดื่มน้ำอุ่นๆเนาะ ดื่มน้ำสมุนไพรน้ำ กระชายก็ได้ ใครถูกกับกระชาย ใครถูกกับขิงก็ใช้ขิง ส่วนตัวนี้เนี่ยใช้ NRF2 NRF1 ฮอทอนมันฤทธิ์ร้อนอยู่แล้ว โดยเฉพาะฮอทอนนี่ร้อนได้ใจเลยนะคะ ช่วยฟื้นฟูหัวใจด้วย ซึ่ง ตัวโปรไบโอติกก็เหมือนกัน ช่วยเขาเรียกว่าฟื้นฟูระบบของการดูดซึม การย่อยอาหาร ซึ่งตรงนี้การย่อยอาหารของเนดีมากเลย การขับถ่ายของเนก็ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าไอ้เรื่องท้องอืดเนี่ย สังเกตล่าสุดเนาะ กินน้ำปั่นไป ช่วงหลังเนี่ยกินน้ำปั่นไม่ค่อยได้ ท้องจะอืด ต้องไปเน้นกินพวกของที่เป็นผักใบก็กินได้เคี้ยวได้นะคะ กินสมุนไพรเยอะๆ กินอะไรที่เป็นฤทธิ์ร้อน ทุกคนเราจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นนะดูร่างกายของเราเป็นหลักหมอที่ดีที่สุดคือหมอที่อยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงเราต้องรู้ตัวเองนะคะอันนี้ก็คือเทคนิคของการที่จะลดอาการท้องอืดท้องบวม มีลมในท้องเยอะแล้วก็เลอแบบนี้เนาะ นะคะซึ่ง ทำตามวิธีนี้แหละแต่ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ ทักมาที่หลังคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ย้อนวัยสดใสแข็งแรงขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีอย่าลืมบอกตัวเองนะคะว่าในทุกๆวันทุกๆทางร่างกายดีขึ้นดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น ร่ำรวยขึ้นนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ